สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
อืม อืมสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนกล่องตัวนี้นะ กล่องของ True รุ่นเก่ามันมีปัญหา ภาพกระตุก True ใจดีนะครับ ก็ ก็ให้กล่องใหม่มานะครับ ให้กล่องใหม่มาเป็น True ไอ ดี ที วี นะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เพิ่งส่งมาถึงนะ ตอนนี้เราก็จะแกะกล่องแล้ว
คืนตัวเก่าไป เอาตัวใหม่มา
ตัวเก่าต้องไปคืนเขาอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่ช็อป ก็ตัวเก่ามันช้าเขาบอก ก็เขาเปลี่ยนให้ฟรีครับนี่อุ้ยกลมเปลี่ยนให้ฟรี นี่เลย นี่เลย แกะข้างในเลยโอ้อย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ แกะทางนี้เลยนะครับ นี่ มีคู่มือ เอาไว้นี่แหละ กล่องเล็กนิดเดียวเอง <laughs> ตัวใหม่เล็กนิดเดียวครับนี่ครับ
น้อยกว่าเก่า มันน้อยกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ ตัวเก่าใหญ่กว่า
เออกระทัดรัดภายในกล่องนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์นี่อะแดปเตอร์ สายแลนครับ สายแลนแถมมาด้วย สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็แถมมาด้วยนะครับ รีโมท หมดแล้ว รีโมทแถมถ่านด้วย โอ้โห แต่ว่าชุดเก่านี่เราต้องเอาไปคืนเขาพร้อมรีโมทด้วย โอ้ตกตกตก อ่ะดูรีโมทก่อน เออ ดีเนาะแถมถ่านมาด้วย สุดยอดจริง
ก็มันจะได้ใช้ทันทีก็ดีจ้ะ
เออ บางรุ่นไม่แถม รุ่นนี้แถมดีมาก
บริการ บริการดีอยู่นะ
True รีโมทก็รีโมทรุ่นใหม่ด้วยนะครับใส่ถ่านก่อน นี่ใส่ถ่านไป แค่นี้เอง เป็นรีโมทรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เออ สวยกว่าเดิมเนี่ยตัวเก่าดูตัวเก่า ดูตัวเก่าคล้ายกันไหม
ตัวเก่ายาวเรียว
นี่ตัวเก่า นี่ตัวเก่า
ตัวใหม่ยาวเรียวกว่า
ตัวใหม่นี่เห็นไหม โอเค ตัวนี้มีปุ่มด้วย ชัดเจนด้วย ตัวนี้ไม่แค่โอเคเฉยๆ ตัวนี้เอาไว้ เอาละเรามาติดตั้งกล่องกัน กล่องเล็กนิดเดียวกระทัดรัด โอ้โห มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ใส่เมมได้ด้วยนะนี่ เมม memory ได้ด้วยนะครับ อะแดปเตอร์ใส่สายแลนนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ความแตกต่างของรุ่นนี้นะครับ มันจะ ต่อ หัวแบบนี้ไม่ได้ เขาเรียกหัวอะไรนะ เออจำไม่ได้ เรียกหัวอะไร เหมือนเหมือนนี่นี่ เขาเรียกว่าหัว
สมัยเก่า
เคเบิลนะครับ เป็นเคเบิลเนาะนี่
โอเคเบิลสมัยเก่า
แบบนี้ต่อมาจากเราเตอร์เลยนะครับ นะ แต่ตัวนี้ต้องใช้สายแลนนะครับ ทีนี้ สายแลนมันอยู่ห่างจากเราเตอร์ ก็ต้องไปหาสายแลนมาอีกละทีนี้นะ หรือเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ไหมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่ะลองดูก่อนเนาะ ว่าเราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ไหมหรือต้องใช้สายแลน เอาละ ได้แล้ว เนี่ยสายแลนมาสั้นๆไม่ถึงหรอก ต้องไปหาสายใหม่ แต่อะแดปเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายกัน กับตัวเดิม เอา นี่เลย เสียบสายแลนอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเดิม ยังไม่ต้องใส่สาย กดปุ่ม power ก็กดปุ่ม power นี้ปุ๊บ ดูสิ ว่ามันจะเชื่อมต่อ มีไฟสวยงามด้วยนะเนี่ย กล่องรุ่นใหม่มีไฟด้วยนะเนี่ย เอ้เหลือสายแลนสิ สายแลนสั้นครับ ต้องหาสายแลนใหม่ ตัวนี้ได้นะครับ มีเชื่อมต่อได้ไหม อ่าลองลองลองเชื่อมต่ออุปกรณ์ดู มันต้อง เอช ดี เอ็ม ไอ อ๋อ มันเชื่อมต่อนี่ได้เลย กดปุ่มโอเค และปุ่มเลขสองค้างไว้ ปุ่มโอเค ปุ่มเลขสองค้างไว้ เรียบร้อย เชื่อมต่อเรียบร้อยครับ ไทย ไม่ได้ต่อแลนเลยนะเนี่ย
อ่า
ต้องการตั้งค่ารีโมทโทรศัพท์ Android ไหม ข้ามครับไม่เอา โอ้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วยครับนี่
อืม
โอ้โห สุดยอดจริงครับสุดยอดจริง สุดยอดจริงนะเอาละ รหัสอะไรล่ะเนี่ย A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  ใช่ละ R R T S โอ้ดีมากเลยไม่ต้องใช้สายแลนเลยครับ O R N N N ตัวเลขครับโอ้ข้อท่ามีแป้นตัวเลขง่ายเลย ปึ๊บ ปึ๊บ Enter ครับปึ๊บ ปึ๊บวิ่งเร็วมากนี่ เชื่อมต่อแบบ Wi-Fi สำเร็จเรียบร้อย อ้อสายแลนก็ไม่ได้ใช้
ก็เอามาให้เฉย
ใช้เคเบิลก็ไม่ได้ใช้เออดีมากเลยครับ ใช้คู่กับ Samsung ครับ โอ้ดีดี
ๆก็เอามาเผื่อเฉย
อ่าลงชื่อใช้ด้วยครับลงชื่อใช้ด้วย ลงชื่อใช้เลย
ๆจวดบ่
อืม อ๋ออีเมลครับ เมลยังจำอะไรไป เออ ข้อสำคัญเนี่ยมันจำไม่ได้ ออกก่อนออกก่อน เออ ออกก่อนครับออกก่อน ข้ามก่อนครับข้ามก่อน ยังไม่ต้องใช้ครับยอมรับครับ ยอมรับครับ โอ้โห ยังไม่ต้องใช้ครับปึ๊บไปเลย เดี๋ยวไปต่อครับ ตั้งชื่อให้อุปกรณ์ครับ เอานี่แหละครับ ต่อไปครับ โอ้ทำไมมันเยอะแยะจังนะไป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  ไปไป ขั้นตอน อ่าหน้าจอจะปิด ใช้แอปพลิเคชัน True เพื่อสแกนหา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ True ไอ ดี มีไหมล่ะเนี่ย มันผูกมันผูกกันครับผูกกัน
โอ้ยาวมากแล้วนะแปดนาทีแล้ว
โอ้นี่แหละคือวิธีการติดตั้ง
พอก่อนเด้อ
เออเอาแค่นี้แหละ
ยาวแท้
อืม